ครับก็ ที วี Direct เนี่ย ที วี ดี นะครับ ที วี ดี ก็จากยอดเขา ยอดเป็นหมื่นล้านเขาเนี่ย นะครับ มาลดลงมา มันเหลือเป็นยอด ห้าถึงหกพัน ล้าน ดังนั้นเนี่ยสำหรับการเป็นบริษัทมหาชนเนี่ยมันส่งผลกระทบนะครับ ก็ หาวิธีการนะครับที่จะเอา เอ ไอ เรื่องของการปิดการขายการทำการตลาดการโพสต์การทุกสิ่งทุกอย่างมาใช้นะครับ ทีนี้ก็มีทีมงานของ The Answer นะครับ The Answer นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเขามี เอ ไอ ตัวหนึ่งที่ทำงานได้มีประสิทธิภาพสูงมากๆนะครับก็มาท้าแข่งขายแข่งกันก็ มาขายแข่งตัวกาแฟกันนะครับ มาขายแข่งตัวกาแฟกัน ซึ่งปกตินะครับต่อวันเนี่ยทีวี Direct จะขายได้ สี่พัน กล่อง นะครับ ทีนี้ ในเวลาหนึ่งสัปดาห์นะครับหนึ่งสัปดาห์ ก็ ที วี ดี เนี่ยก็ขายได้ตลอดเลยนะครับวันละ สี่พัน กล่อง ปรากฏว่าทาง The Answer นะครับทำยอดขายได้วันละ สองหมื่นห้าพัน กล่อง ชนะแน่แม้กระทั่งบริษัทมหาชนนะครับ ดังนั้นเนี่ย ที วี ดี ก็เลยขอขอเทคระบบที่ใช้ เอ ไอ ที่ใช้ตัวนี้นะครับ ชื่อ ชื่อว่า Merx เก้าหนึ่งห้า นะครับ แล้วก็เปิดเป็นเหมือนกับบริษัทลูกนะครับ เข้าตลาดหลักทรัพย์โดยที่ทาง ที วี ดี เนี่ยก็ถือหุ้นอยู่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของเจ้าของ Merx ก็ถือหุ้นอยู่ทั้งหมดอยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเจ้าของ เอ่อ Merx นะครับ เก้าหนึ่งห้า เจ้าของ Merx เก้าหนึ่งห้า นะครับ ก็ ถือหุ้นนะครับอยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยความที่เป็นบริษัทมหาชนอย่างที่บอกนะครับ แล้วทีนี้สถานการณ์โควิดนะครับ สถานการณ์โควิดก็เลยส่งผลให้ ตัว Merx เก้าหนึ่งห้า นะแสดงประสิทธิภาพนะครับ เพราะคนไม่ออกบ้านจากยอดขายของเขานะครับที่เป็นหมื่นล้านที่ลดลงมาเหลือ ห้าถึงหก หกพันล้านเนี่ยมันก็กลับมาที่หมื่นล้านได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่น่าทึ่ง <coughs> น่าทึ่งมากๆนะครับ ทีนี้ ในส่วนของทีมงานที่ใช้ Merx นะครับที่ ที วี ดี เนี่ย มีอยู่ทั้งหมดประมาณห้าร้อยคนนะครับที่เป็นพนักงาน ของ ที วี ดี นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิด มีคนมาใช้ Merx เยอะๆเนี่ย นะครับสักหมื่นคน แสดงว่ายอดขายของเขาก็ต้องเพิ่มขึ้นนะครับ ยอดขายเขาต้องเพิ่ม พอยอดขายเขาเพิ่มปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้หุ้นของเขาอ่ะที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย หุ้นนะครับก็พุ่งสูงขึ้น ซึ่งสำหรับมหาชนขึ้นแค่บาทเดียวนี่โอ้โห รวยมหาศาลเลยนะครับเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างเงี้ยมันต้องเพิ่มจำนวนคนที่ใช้ Merx ดังนั้นน่ะทางเดียวที่จะทำให้คนเพิ่มขึ้นได้อย่างรวดเร็วก็คือ Network นะครับ Network นะครับโดยที่ผลประโยชน์ของ Network เนี่ยจ่ายให้กับ สมาชิก นะครับเพราะว่าสิ่งที่ ที วี Direct ต้องการคือยอดขายสินค้าที่เขาขายเพิ่มแล้วก็หุ้นที่เพิ่มขึ้นดังนั้น Network ตรงเนี้ยนะครับปกติถ้าเป็นธุรกิจ Network ทั่วไปก็จะจ่ายให้สมาชิกทั่วไปอยู่ แค่ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นนะครับที่เหลือก็จะบริหารระบบของบริษัทแต่ที่นี่เนื่องจาก ที วี ดี เสถียรแล้ว Merx ก็เสถียรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยตั้งใจจ่ายออกมาก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็จะทำให้นักธุรกิจมีเงินมากนะครับทีนี้ Network แล้วจะทำยังไง นะครับก็บังเอิญว่าเจ้าของ Merx เนี่ยนะครับก็คือคุณแชทเนี่ย เขามี Network ของตัวเองอยู่แล้วนะครับ ที่เปิดมาแล้วสองปีชื่อว่า บี เอ็น เอ็น นะครับก็เลยจับมือกันกลายเป็น บี เอ็น เอ็น Direct นะครับ แบบนี้นะครับเพื่อที่จะให้ นักธุรกิจใช้ บี เอ็น เอ็น Direct นะครับแนะนำคน เข้ามานะครับเพื่อใช้ Merx ให้ได้มากที่สุดเพื่อให้ยอดขายของ ที วี ดี เพิ่มและ หุ้นเพิ่มขึ้นในส่วนของปันผลนะครับก็คือจ่ายให้สมาชิกให้เยอะที่สุดเพราะฉะนั้นเป็นโอกาส โอกาสโอกาสของคนที่พลาดในธุรกิจในอดีตที่ผ่านมานี่คือธุรกิจที่จ่ายเยอะจ่ายเต็มจริงๆครับเรามาดูในเรื่องของแผนการตลาดนะครับ ของ บี เอ็น เอ็น นะครับซึ่ง บี เอ็น เอ็น ก็คือบริษัทลูกของ ที วี Direct นั่นเองนะครับก็เปิดรหัสธุรกิจก็จะมีเป็น S M L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะครับเพื่อให้จำง่ายนั่นเองนะครับเพราะเป็นธุรกิจของคนไทยนะฮะแต่ว่าเป็นบริษัทมหาชนเนาะโอเคทีนี้เปิดรหัส S เนี่ยก็จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับซึ่งก็จะมีค่าส่งหนึ่งร้อยนะจาก ที วี Direct นะครับแล้วก็ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับแล้วแต่ว่าเราจะเลือกสินค้าอะไรนะครับ M ก็จะอยู่ที่ ห้าพัน นะครับ L ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ เอ็กซ์ แอล ก็จะอยู่ที่ สามหมื่น นะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล จะอยู่ที่ ห้าหมื่น อ่านะครับ ซึ่งข่าวดีก็คือช่วงโปรโมชั่นนี้นะครับ ใครลง S จะได้ตำแหน่ง M นะ ใครลง M จะได้ตำแหน่ง L อ่าลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้ตรงนี้ก็จะมี บี วี นะครับในการมาคำนวณโบนัส ตัว S เนี่ยก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ตัว M ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อย นะครับ ตัว L ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่ สามพัน นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่ ห้าพัน นะอันนี้ก็คือ บี วี ที่นำมาคำนวณโบนัสนะครับ ในส่วนของกำไรค้าปลีกนะครับ ค้าปลีกเนื่องจากว่า ที วี Direct เขาเป็น ค้าปลีกอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามั่นใจว่าเขาทำการตลาดให้เราขายของได้แน่ๆนะครับเขาโฆษณาให้พวกเราแค่มีของคนก็มาขอซื้อกันละนะครับ ค้าปลีกก็จะจ่ายอยู่ที่ หกสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าแปลว่าทุกคน ได้กำไรตรงเนี้ยที่บอกว่าวันละ ห้าพัน บาทได้สบายๆโดยระบบของเขาเนี่ยนี่ก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ เพราะปกติทำ network เราไม่ค่อยได้กำไรค้าปลีกกัน แต่ที่นี่เราได้แน่นอนนะครับ ทีนี้ก็จะมีในส่วนของ ค่าแนะนำนะครับ ค่าแนะนำคนเข้ามาสู่ธุรกิจนะครับ ก็จะมีค่าแนะนำอยู่ก็คือลูกเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แนะนำหลานก็จะได้อยู่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็คือ ค่าแนะนำเนี่ยจะจ่ายไม่เยอะนะครับ เพื่อให้คนไม่ห่วงลูกกันนะฮะให้เพื่อให้คนไม่ห่วงลูกกัน แต่รายได้ที่เยอะมากๆเลยก็คือรายได้ที่เป็นการจับคู่หรือบริหารทีมนั่นเองนะครับ ซึ่งจับคู่เนี่ยจ่าย แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เยอะมากนะครับ เยอะมาก และที่สำคัญเนี่ยตำแหน่งแค่ S เนี่ยก็สามารถได้โบนัสจับคู่ตัวเนี้ยนะครับตำแหน่ง S เนี่ยสามารถได้โบนัสจับคู่สูงถึง สัปดาห์ละ สองหมื่นห้าพัน นะครับ เดือนหนึ่งก็ตก หนึ่งแสน บาท เห็นไหมลงธุรกิจเล็กๆแค่นี้เองนะครับ สามารถมีรายได้เดือนละ หนึ่งแสน บาท ทำธุรกิจ network เดือนละ หนึ่งแสน บาท เป็นความฝันของหลายคนเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราลง สอง พันห้าร้อย เราสามารถ up เป็น ห้าพัน ได้ สามารถ up ขึ้นไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ ซื้อสะสมไปเรื่อยๆ ถ้าปกติจะต้องบอกต้องลงใหม่นะ ต้องอะไรประมาณแบบนี้นะครับ แต่อันนี้คือเราสะสมไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ นี่จะตัวนี้นะครับ ค่าจับคู่นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้น ทีนี้มาดูมาดูเรื่องของการจับคู่นิดนึงก่อนจะดูว่าจับคู่ได้ได้ที่เท่าไหร่ นะครับ สมมติตัวเรานะครับ เราเป็น S เรียบร้อยนะครับ เราได้นำมาเขาแนะนำไปทั้งหลายแหล่ ถ้าเกิดสมมติด้านซ้ายมือนะครับ มีอยู่ หนึ่งพัน บี วี ด้านขวามี หนึ่งพัน อ่า หนึ่งพัน บี วี นะครับ เขาก็จะจับเขาเรียกว่า หนึ่งจับหนึ่งเนี่ยนะครับ หนึ่งจับหนึ่ง ก็คือปกติ ธุรกิจทั่วไปก็จะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของฝั่งอ่อนที่คำนวณโบนัส แต่ที่นี่ หนึ่งจับหนึ่ง ก็จะเอาพันบวกพันเลยนะครับ ก็จะกลายเป็น สองพัน แบบนี้เลย นะครับ ก็จะได้ที่ แปดร้อย บาท แบบนี้เลย นะครับหนึ่งจับหนึ่งก็คือพันบวกพันอย่างนี้เลย แต่ว่าถ้าเกิดเรามีสมมติเรามีฝั่งแข็ง อยู่อีกพันหนึ่งในวันนั้นนะครับ ก็กลายเป็น สองพัน มันจะกลายเป็นหนึ่งจับสองเลยครับ ก็มีการจะกลายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณ สามพัน แบบนี้เลย นะครับเนี่ยเราก็จะได้เพิ่มขึ้น นะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น หนึ่งพันสองร้อย อย่างนี้ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ บอกอ่ะถ้าเกิดมีสามล่ะ นะครับ ถ้ามีสามก็จะเป็นหนึ่งจับสามแบบนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นสี่สิบ คูณ สี่พัน โอ้ย เพราะฉะนั้นแต่ละคนนี่หาฝั่งแข่งกันยากมากเลยนะครับ เพราะว่ามันจะเอามาคำนวณหมดเลยในลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นที่น่าทึ่งมากถึงบอกว่า โบนัสจับคู่ตรงนี้เยอะมากนะครับ ไม่ต้องห่วงลูกกันนะครับ ทีนี้ โบนัสจับคู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น S เนี่ย ก็จะได้ที่สัปดาห์ละสอง สองหมื่น ห้า พันนะครับ ถ้าเป็น M ทีนี้นะครับก็มีโบนัสอีกข้อหนึ่งนะครับ อย่าลืมว่าเมื่อกี้เราแนะนำเราแนะนำลูกนะครับ เราแนะนำหลาน นะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ matching ด้วยนะครับสำหรับลูกและหลานที่เราแนะนำนะครับ ถ้าเราเป็นตำแหน่ง S เนี่ย จะไม่มี matching นะครับ ถ้าเป็นตำแหน่ง M นะครับ ก็จะได้ matching ทั้งหมดสามชั้นนะครับ ก็คือ ลูกหลาน เหลนแบบนี้นะครับ ถ้าเราเป็นตำแหน่ง L นะครับ จะได้เป็นหกชั้นนะครับ ก็ลูก หลานไล่ลงไปแบบนี้นะครับนี่ลงไปแบบนี้เลย ลงไปแบบนี้เลย ลงไปแบบนี้เลยนะครับ เป็นหกนะครับ ถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล ก็จะเป็นแปดนะครับ แบบนี้สี่ สี่ สี่นะครับ แล้วก็สอง สอง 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 แล้วก็สองลงไปแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ก็จะเป็นสิบชั้นเลยนะครับ สี่ สี่ แล้วก็สอง สอง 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 แบบนี้นะครับ เป็นสิบชั้น นะครับ อันนี้คือ matching นะครับ แต่อย่าลืมว่าเฉพาะ เฉพาะจับคู่ตรงนี้นะครับรายได้เราก็มหาศาลแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำธุรกิจตัวเนี้ยเราก็ไม่ต้องมาห่วงลูกกัน ไม่ต้องไปหวังผลที่ matching อะไรมากมายนะครับ ก็โยนช่วยกันลงไปนะครับ โยนช่วยกันให้เป็นลูกของคนข้างล่างลงไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากได้โบนัส ที่เป็น pool โบนัสด้วยนะครับ ถ้าเราต้องการเป็น pool โบนัสมี pool โบนัสด้วยนะตำแหน่งของเราจะต้องเป็นตำแหน่งสูงสุดก็คือ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะครับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะครับ ถ้าต้องการ pool โบนัสนะครับ ต้องเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ดังนั้นพอเรามีคุณสมบัติเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับเขาก็จะมาดูว่า เขาจะคิดจากเขาเรียกว่า บี วี สะสมนะครับ ดาวดาวอ่ะ star นะครับ ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะแบบนี้นะครับก็จะมีระดับอยู่สิบระดับแบบนี้นะครับ ทีนี้เขาจะคำนวณจาก บี วี สะสมนะครับ บี วี คำนวณสะสมใช้คำนี้นะครับ บี วี คำนวณ คำที่เอามาคำนวณสะสมนะครับสมมติ เรานะครับเราแนะนำมา หนึ่งพัน นะครับแล้วก็มีฝั่งนี้อยู่ หนึ่งพัน กับ หนึ่งพัน นะครับกับ หนึ่งพัน สมมติแบบนี้นะครับมันถูกคำนวณหนึ่งจากสามถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ บี วี สะสมของเราตรงนี้ ก็คือ สี่พัน เลยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ star หนึ่งเนี่ยจะต้องมี บี สะสมอยู่ที่ ห้าพัน ครับ ต้องมี บี วี สะสมอยู่ที่ ห้าพัน นะครับทีนี้ต้องสร้างคนถ้าต้องการเป็นผู้นำนะต้องการเป็นผู้นำที่มีภูนะครับต้องสร้างคนก็คือจะต้องแนะนำทั้งหมดสี่คนครับ ตำแหน่งไหนก็ได้นะครับแนะนำทั้งหมดสี่คนแล้วเราจะได้ยอดพู นะครับเราจะได้ยอดพู หนึ่งสิทธิ์ครับ อ่าแล้วถ้าเกิดเราเป็น star สอง ต้องต้องการเป็น star สองนะครับเราก็จะต้องมี star หนึ่ง นะครับจำนวน ข้างละหนึ่งคน ข้างละหนึ่งคน ข้างละหนึ่งคนนะครับแบบนี้ นะครับอ๋อได้เลย star หนึ่งนะครับข้างละหนึ่งคน ข้างละหนึ่งคนนะครับซึ่งตัว ตัว บี วี สะสมเนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับก็คือคำนวณจากตัวนี้นะครับ สองหมื่นห้าพัน อ่าทีนี้เราจะได้ยอดพูเนี่ยสองส่วน แบบนี้เลยนะครับถ้าเป็นสามก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่น นะครับ บี วี สะสมนะครับถ้าเป็นสี่ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสน นะครับ นะครับถ้าเป็นห้าก็จะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บี วี สะสมสะสมไปเรื่อยๆเลยนะครับเนี่ยได้มาสี่แล้วได้มาห้าโอ้เพิ่มสะสมไปเรื่อยๆนะครับซึ่ง star สามเนี่ยก็ต้องมี star สอง นะครับต้องมี star สองข้างละหนึ่งคนนะครับ star สี่ก็ต้องมี star สาม นะครับข้างละหนึ่งคนในลักษณะแบบนี้นะครับแต่ว่า star ห้าเนี่ยจะเป็นการปลดล็อกนะครับจะต้องมี star สี่ นะครับจะต้องมี star สี่ อยู่ทั้งหมด หนึ่งต่อสองนะครับข้างหนึ่งมีหนึ่งคนข้างหนึ่งมีสองคนนะครับตรงนี้ก็จะได้ได้ยอด pool สามก้อนอันนี้สี่ก้อนนะครับอันนี้ได้ห้าก้อนนะครับสำหรับ star ห้าเนี่ยจะเป็นการปลดล็อก นะครับจากที่เราได้ จากที่เราได้ตรงนี้นะครับ สามแสนนะครับจากที่เราได้สามแสนตรงนี้ จากที่เราได้สามแสนตรงนี้นะครับก็จะถูกปลดล็อกนะครับกลายเป็นสี่แสน ต่อสัปดาห์นะครับ ก็จะกลายเป็นล้านหก หนึ่งจุดหก ล้านแบบนี้นะครับ พอ star หกอ่า star หกมั่งนะครับ star หกก็คือ ห้าแสนแบบนี้ นะครับ พอ star หกเป็นห้าแสนแบบนี้ห้าแสนก็ต้องมี star ห้านะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับหนึ่งต่อสองข้างหนึ่งหนึ่งคนข้างหนึ่งสองคนแบบนี้นะครับ ก็จะได้ pool หกก้อนนะครับ จากสี่แสนเพิ่มเป็นสี่แสนห้านะครับ เริ่มไปแบบนี้ละ อ่าเพิ่มไปอย่างนี้นะครับ จากล้านหกก็จะเป็น หนึ่งจุดแปด ล้านนะครับ นี่ อันนี้คือหกนะครับ เจ็ดก็สไลด์ step ไปนะเจ็ดก็จะเป็นห้าแสนอ่าแบบนี้ นะครับ ก็จาก หนึ่งจุดแปด ก็จะเป็น สอง ล้านนะครับ ก็จะได้ก้อน pool เจ็ดก้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นมี star หกเนาะเงื่อนไขเดียวกัน หนึ่งต่อสอง แต่ทีนี้ ก็มาขยับอีกทีตอน แปด ครับ มาขยับอีกทีหนึ่งตอน แปด นะครับ ก็คือ แปด เนี่ยต้องมี star เจ็ด ครับ นะครับ อันนี้ยอดเมื่อกี้จาก ห้าแสน ตรงนี้ของ เจ็ด ขึ้นมาเป็น หนึ่ง ล้านนะครับ บี วี สะสม อ่านะครับ ของ แปด เนี่ยจะเป็นที่สองล้านห้านะครับ ซึ่งพอสองล้านห้าปุ๊บปลดล็อกแล้วครับ ปลดล็อกก็คือตัว S ตัวนี้นะครับก็ตัวนี้จาก จากหนึ่ง สองเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งต่อสามครับ ต้องเป็นสี่คนหรือเป็นสองต่อสองนะครับ หรือสองต่อสองนะครับ อ่าเป็นเป็นสี่คนนะครับ พอเป็นสี่คนเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะทำให้ตรงนี้นะครับ เราได้เป็นห้าแสนห้า แบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะอยู่ที่ สองจุดสอง ล้าน อ่านะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ต้องเริ่มจากตรงนี้นะ ก็จะเริ่มเป็นสี่คนนะครับ ซึ่ง star เก้าก็เหมือนกันครับ หนึ่งต่อสามหรือสองต่อสองก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะได้เก้าส่วนนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นหกแสน อันอันนี้ห้าแสนห้านะครับ อันนี้เป็นหกแสน ต่อสัปดาห์แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้อยู่ที่สองล้านสี่ นะครับ แล้วก็ star สิบตำแหน่งสุดท้ายเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นอ่า อันนี้เพิ่มแล้วนะครับ เป็นหนึ่งต่อสี่ นะครับ อันนี้เพิ่มแล้วนะครับ ก็เป็นหนึ่งต่อสี่ นะครับ ก็คือตรงเนี้ยจะได้สิบส่วน ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นเจ็ด แสนห้านะครับ ก็จะได้เดือนหนึ่งสูงสุด สามล้านบาท ต่อเดือนนะครับ นี่ก็คือสุดยอดแผนการตลาดของ บี เอ็น เอ็น นะครับ จ่ายเยอะมากทั้งหมดนะครับเนี่ย สลาตานี่สูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าทาง บี เอ็น เอ็น กับ ที วี Direct เนี่ย เออ ที วี Direct เนี่ยเขาต้องการที่ราคาหุ้นที่เพิ่มขึ้นกับจำนวนสินค้าที่เขาขายได้ ดังนั้นแผนการตลาดเขาถึงจ่ายเราเยอะมหาศาลแบบนี้ครับ